ก็ขอสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมอยู่กับผมนะครับ APN PLAZA นะครับผมวันนี้นะครับผมจะเอาตัวนี้นะครับผมมาลองใช้กับทั้ง Rescue Striker แล้วก็เออเอิมอะไรนะตัวนี้ชื่ออะไรอ่ะอืม Fire Dragon เหรอน่าจะมั้งโอเคนะครับเราเราจะมาลองทดสอบกันเลยเริ่มจากกับตัวนี้ก่อนก็แล้วกัน ก็ใส่รถเข้าไปเลยผมจะขออนุญาตถอดอันนี้ออกเลยแล้วกันนะครับ เปิด ขอเทสระบบหน่อยนะครับ โอเคติด ขอเปิดแล้วปิดหน่อย เดี๋ยวผม โอเคเรามาทดลองกับระบบแรกกันเลยอ่ะไม่ติด เป็นขอเทสใหม่นะครับ ไฟ โอเคโอเคเรามาต่อกันกับอันที่สองเลย เอ้ยหยุดได้ละครับผมเสียงที่สองก็จะประมาณนี้ เสียงที่สามครับอ้าวถ่านหมด <laughs> โอเคผมเมื่อกี้มันเกิดอาการถ่านมันอ่อนนะเสียงก็จะประมาณนี้ครับผม เรามาดูอันนึงกันเลย ครับผม เสียงนี้นะครับผมก็ Final Rescue ก็จะประมาณนี้ เรามาดูอันสุดท้ายกันเลย ครับผมครับผม เดี๋ยวเรามาดูกับ Rescue Striker กันเลย โอ้ยตัวนี้หนักมากๆเลยนะครับผม ก่อนอื่นก็ขออนุญาตใส่รถไปก่อนก็แล้วกันนะครับ เช็คเช็คเช็คก่อน โอเค เรามาเริ่มจากเสียงแรกกันเลยครับ อีกรอบนะครับ อีก อีกรอบหนึ่ง โอเคครับผม อันที่สอง ไอตัวนี้ก็ใกล้จะหมุนนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ เรามาดูเสียงที่สามกันเลยดีกว่า ต่อไปจะเป็น Final Rescue ขออนุญาตนิดนึงครับ อ่า เดี๋ยวให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็มีประมาณนี้นะครับ ก็สรุปได้ว่า อืม ถ้าเกิดเป็นตัวนี้ครับ เออ ถ้าเกิดเป็นอันแรกเนี่ย ถ้าเกิดเป็น Rescue Striker อันแรกจะเป็นการเดินหน้า อันที่สองจะเป็นการหมุนกลไก อันที่สามจะเป็นเสียงไซเรน แล้วที่สี่จะเป็นการเปิดข้างหลังครับ ส่วนอันที่ห้ากระต่ายจะไม่มีเสียงอะไรเลยนะครับ ผมก็เลยไม่ได้ทำให้ทุกคนดู ส่วน Fire Dragon เนี่ย เออ อันแรกจะเป็นเสียงไซเรน อันที่สองจะเป็นการปล่อยรถออกมา อันที่สามจะเป็นเสียงไซเรนเหมือนกัน อันที่ อันที่สี่จะเป็น Final Rescue ก็ปล่อยรถออกมาครับ ส่วนอันที่ห้ากัดไตก็จะเป็นเสียงไซเรน แล้วก็พูดว่ากัดไตอะไรประมาณนี้ ครับผมก็สำหรับคลิปนี้ก็ถ้าเกิดเป็นความรู้ให้ใครบางคนก็ช่วยคอมเมนต์กดไลค์กด subscribe กันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย